อยู่เนาะบ่ต้องทักมา
ระวังรถนะครับ
มันบ่แม่นแล้ว
บ่โสดก็เบิดสิทธิ์แล้ว
ก็เบิดสิทธิ์แล้ว
มายืนต่อแถว
มาแม่ต่อแถวอ้าย
ก็บ่
ว้าว
ว้าว สวัสดีครับ แอดมินระวังรถนะครับ
ขันน้องบ่โสด โด่ง อ้ายก็บ่อนุญาตให้ทีบ
เออเออเออ
กลับเปิดคลิป YouTube ให้หน่อยครับ
ก็แบบว่ายังไม่รีบ
วันนี้พ่อวีมาทำอะไร เออ
ผัดไทย
เอาไฟมา เอาไฟมาครับ สวัสดีครับพ่อวีตอนนี้เราอยู่ที่ไหนแล้วครับ วันนี้นะครับเราจะมาเปิดวงนะครับ
ไม่รู้ว่าอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ที่ไหนอ่ะไม่รู้เพราะว่านอนเพราะว่านอน
ก็ไม่รู้เลยว่า
เพราะว่านอนมา
นอน นะครับ
ก็หัวกับอันนี้นอนนะนี่
ปาดนอนมา
พ่อแบตเต็มค่ะตอนนี้
เต็มไหม
เต็มค่ะ แสดงว่าพ่อจะอยู่ซอดแจ้งกับพ่อ
ปาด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 
โอเค สอดแจ้งก็ได้
สอดแจ้งเลยเหรอครับ
แล้วอีโดมมีว่าอยู่สอดแจ้งอ่ะ
ย่างกลับได้ลงมึงอ่ะ
เด
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวหนูกลับกับพ่อก็ได้ค่ะ
พ่อไหนพ่อไหนพ่อหรือใครครับ
พ่อวีค่ะพ่อวีแล้วสิอยู่สอดแจ้ง
นี่นะครับผมพ่อวีเดินทางมาถึงแล้วนะครับ ที่อ่าคอนเสิร์ตหมอลำเปิดฤดูกาลของอะไรนะ
ปฐมบันเทิง
ประถมบันเทิงศิลป์อยู่ที่
บ้านผืออุดรครับผม
ว้าวบ้านผืออุดรนะครับ ตอนนี้นะครับพ่อพ่อวีกำลังเดินทางมาแล้วนะครับฝาก
เต็มแบตมากแบตเต็ม
นี่นะครับแอดมินก็คือ
บ้านถือโคราช
บ้านบ้านผือ <laughs> บ้านผือไหน
โคราช
ตอนนี้นะครับกำลังเดินทางมานะครับ เป็นทีมงานเราก็คือมาบุกแล้วครับพ่อ
เออ ใช่โคราช
บุกบุกก็คือมีสามสี่คนแต่ใช้คำว่าบุกก็คือ เดี๋ยวเราจะมาดูบรรยากาศครับว่าพี่ๆคนในงานจะเยอะไหมครับ พี่กระตุ้นตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นครับนี่ยังไม่ถึงปากทางเข้าเลยครับคนเยอะขนาดนี้
ตื่นเต้นมาก ก็คือตื่นเต้นแล้วจะเต้นตุบตับตุบตับโอ้นี่นะครับแฟนๆก็อ่าฮัลโหลสวัสดีพ่อวีนะครับ <laughs> โอ้โห คนเยอะมากครับ นี่นะครับ
มันมีอะไรเยอะแยะมากมาย
มีของกินน่ากินเยอะมากนะครับผม โดย <laughs> หิวแล้ว <laughs> แอดมินหิวสปอนเซอร์เข้าได้นะครับ <laughs> นี่นะครับ โอ้ คนเยอะมาก คนเยอะมาก อีพ่ออีแม่ ขออนุญาตนะครับ นี่นะครับ พ่อพ่อวีนะครับผม
เวลาเท่าไหร่ตอนนี้กี่ทุ่ม
ขณะนี้เวลา ยี่สิบสองนาฬิกา
กี่คน
จะคนนี่
อ่า
สองสี่ห้า
ห้าครับไฟไฟห้า
ห้าคนครับ
นี่ครับ
หา
คุณบัตรจักบาทนี่ล่ะ
นี่นะครับ นี่นะครับพ่อวีนะครับ มาถึง
โอ้ยตุ๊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 
โอ
ซุ้มอ่าขายตั๋วแล
้ เนี่ยเซียวอุดหนุนเซียวบอกเพิ่นมาพ่อ
้ว
ไว้เซียวดุนเซียว
กำลัง
เออ
นี่นะครับ
เซียวดุนเซียว
กำลังอู้มีมี เอฟ ซี แฟนๆนะครับ ขอขอถ่ายรูป
อายุ
นี่นะครับ พี่ๆของเรา
มาถ่ายรูปให้หน่อย
อะไร
แม่นพ่อเป็นนะพ่อจูบ
อะไร อะไร คืออะไร เมื่อกี้ เมื่อกี้อะไร
อะไร
อะไร
เอาบ่อยเขารู้เรื่อง
วันนี้นะครับพ่อวีก็ซื้อ ticket เรียบร้อยแล้ว วันนี้นะครับก็มีพี่ๆเจ้าหน้าที่นะครับ มาดูแลความเรียบร้อยภายในงานของเราด้วยนะครับ นี่นะครับ สวัสดีครับ
รถบรรทุก
ตอนนี้นะครับ แล้วก็ ก็คือบรรยากาศคือแฉะแฉะนิดนึงนะครับ ตรงพื้นเราต้องระมัดระวัง
เที่ยวเขาบขสไม่ไม่สดสดร้อน
ว้าวอู้อลังการมาก
รถมันเน่า
ตื่นเต้นครับ
เปียก
ตื่นเต้น
เสาไฟฟ้าข้อขาดจักตายสิยังอยู่โรง
ว้าวนะครับ สปอนเซอร์คือเป๊ปซี่นะครับ
เออเกิดอุบัติเหตุ
นี่นะครับพ่อวี
เอาดิครับขั้นนี้ข่อยว่าขี่ขั้นรุ่นมากอื่นข่อยเออ
ว้าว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 
เด็กรถเรียกผู้โดยสาร
เราจะมีที่อยู่ไหมครับนี่
ขึ้นรถ
ไหนผู้โดยสาร
ใกล้เวลาจะออกแล้ว
นี่ว่าผู้โดยสาร
<laughs> พอไหมครับดูจากสภาพแล้ว
ก็นึกว่าบ่มู่บ่สุกมา อ่ะท่านผู้โดยสารครับ
อะไร
ขึ้นรถครับ
โอ้ยมันกูฟังประวัติแล้วมันเป็นตะขึ้นจัก
ขอคลิปแนวตั้ง
ได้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 เดี๋ยวพี่เอง
เลยจะเป็นสู
ไม่
โอเค
ประวัติมันกระส่วนประวัติอันนี้ปัจจุบันครับ
แม่นบอกเขาไป
อยากให้ลิ้มลองปัจจุบันนี่
ขึ้นรถกูนี่บ่มีปัญหามีอยู่สองอย่าง
นี่นะครับถึงแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พ่อวีไหว้อะไรกันครับ
มึงสิปีหน้าต่างป่านนี้โรงเรียนเนี่ย
เกิดอะไร พ่อวีไหว้อะไรครับ
มึงบอกผู้โดยสารเข้าไปขึ้นรถเฮานี่มันบ่มีปัญหา
เกิดอะไรขึ้น ป๊าดพ่อวีไหว้เวทีหรือเปล่าครับเนี่ย
มันมีอยู่สองข้อเท่านั้น
วายยังพ่อ
เออ มันมีอยู่สองข้อเท่านั้น
มันไปยาก
ข้อใดเนี่ย
ต้องขอพรก่อน
หนึ่งบ่ตายกับพิการนะวะ
ป๊าดนี่นะครับพ่อวีโอ้ my god
ไปขึ้นไป
นี่แหละผมที่ไม่อยากใส่เกิบดีๆมานะครับ เพราะว่ามันจื้นมื่นแฉะๆนะครับ
ออกรถ
เออออกรถไป
อย่าอย่าหักสรถไปนะมา
นะครับ
ไอ้นัดมารอที่บอกขอโสคนสูงบ่าวฟังโค้ง
โอ้น่ากินมากครับ
ไอ้คงสิลืมนัดแล้ว
บ้าน I'm
นั่นขา
hungry แล้ว hungry แล้ว
รถไฟ แต่อา
นี่นะครับแฟนๆถามพ่อวีนะครับว่าเปิดวงวันไหนนะครับ ศิลปินภูไทนะครับ เปิดวงวันที่สองตุลาคมนะครับ
สี่ไม่ออกคือบ่อาบัติอยู่ตายบ่มีหรอก
นี่นะครับ ครับ
เอาบ่มีจังไหนจะบ่เบิ่งข่าวเบิ่งข่าว
นี่นะครับพ่อวีก็
ข้าวใส่
กำลังค่อยๆเดินนะครับ ต้อง
สี่ผู้ใด
ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ เพราะว่าแฉะมากครับ พื้นพื้นแบบแฉะมากนะครับ อันนี้ก็เป็น
ไอ้มาตะวัด
แฟนๆนะครับนี่ครับเป็นภาพบรรยากาศ
หูแล้วใครล่ะ
พี่โยมาเอาเบอร์เพื่อนไปเด้อ
หนีตะหลวด
ครับ
เอาเจ้าเนี่ยสั่งข่อยบ่แม่น
พี่อยู่หายไปไหน
ผู้ใดข่อยอารมณ์ลุย
ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับโอ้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 ลืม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 
ไปใส่ที่ต้นไปใส่ผู้หา ไปงานกีฬาสีสนอง
สวัสดีครับ
ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อย
หลวงพี่หลวงพ่อ
ผมกำนันดอนหัน
แมนบ่ บ่แมนบ่แมนเจ้าเข้าใจยังผิดบ่มีดอกกีฬาสีจะมาหาบ่
ขออนุญาตครับ
ขอขออนุญาตถ่ายรูปหน่อย
โอ้ครับเอาคือว่างานศพ
นี่นะครับพ่อวีกำลังถ่ายรูปกับแฟนๆนะครับที่
ขอกล้องโทรศัพท์ เสียผู้ไว้ส้น
ต้องว่าจังไหนบัดนี้
เออต้องมางานกีฬาสีตัว
โอ้สมากีฬาสี
แมนแล้ว
โอ้ยแต่ว่านี่เราเป็นพระเป็นเจ้าตัวเป็นเขาก็ไม่ออกยากแท้ๆนี่เดี๋ยวเธอข้ามตัว
เออสมาพระเนี่ยแต่ได้พักไปบวชมานี่คนเราขึ้นยากขึ้นอย่างนี่ตัวมิตรข้าวมิตรข้าว
คือยากอีหยัง
เอาบ่ขึ้นยากจังไหนบางอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยคอยจะไปดูหมอน้ำดวง
นี่นะครับผม ครับเรียบร้อยครับ
เนอะดูดวง
ดูดวงน้ำหมอ
หมอโจ
หมอดู
เป็นไงบ้างครับพี่การ์ตูน
หมอพญานาค
เออว่า
นี่นะครับ
หลวงพี่เอ้ยเจ้าระวังเด้อพนัน
โอเค
เออว่า
คันเจ้าบวชจังที่ระวังแม่ออกสิมาหลอกเอาเงินพะนะ
นี่นะครับเป็นแฟนๆนะครับกำลัง
เห็นบ่เจ้าก็เลยอยาก
สวัสดีคุณพ่อนะครับผม
เออคนเราคิดยากมาสั่น
คือยากว่าไม่ออกสิมาหลอกเอาเงินคือข้ามหมอเพิ่นว่า
ไปขึ้นยากว่าเสียเงินตะใสไม่เขาหลอกสะดอก ไปว่าสิไปธุระแต่ได้ใส่รถผู้ใส่หลัง
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนหาลูกได้ไหม
มันยังมึงพวกไปไวเถอะ
มา เออมามา
ขออนุญาตนะครับ
สูอยู่หันละซุ่มโซเฟอร์
ตอนนี้นะครับพ่อพ่อวีก็กำลัง เดินทางมาแล้วนะครับ
ยูหันละซุ่มโมโซเฟอร์
นี่นะครับมันก็คนเยอะมากครับบรรยากาศ
มามาเอาแทบมาลูกเอียง
เอา ขอบคุณน้องไข่ดาวด้วยเด้อขอบคุณน้องไข่ดาว ขอบคุณจันทองโปรโมชั่นโดยน้องโอจันทอง
บอก
เป็นไงบ้างครับ
ด้วย
สภาพ
เอ่อ
ต้องระมัดระวัง ต้องระมัดระวังนะครับ
ข้าวจะไม่จะไป
แล้วก็เป็นอะไรที่เป็น challenge ดีนะครับ
ที่ได้เห็นจักคนอีสาน
มีความเป็นแบบผจญภัยนิดนึงนะครับผม มหัศจรรย์ บ้านผือ นี่นะครับ พ่อวีนะครับเข้ามาที่ ด้านหลัง เขาเรียกว่าหลังหลังเวทีใช่ไหมครับหลังห้านอุ้ย
หลังฮ้านหลังฮ้านใช่ครับหลังฮ้าน
หลังห้านนะครับ นี่นะครับ พี่ๆของเราก็ นี่นะครับ ถึงแล้ว ว้าวเรามาดูบรรยากาศนะครับ ข้างหลังกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง รอดูกันในคลิปถัดไป